สวัสดีครับ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับ วันนี้จะพามา ซ่อมไดสตาร์ท วีโก้ สอง ที อาร์ จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งแก๊ส ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สอง ที อาร์ ครับ ก็อาการไดก็มัน สตาร์ทไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีการป๊อกกันแป๊กเลย เงียบเลย สตาร์ทไปก็เงียบ ก็จะพามา ดูวิธีนะครับ วิธีที่พอจะทำเองได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สายที่เข้าไปหาไดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็ค ว่าไฟมันมาจากสวิตช์กุญแจไหม ถ้าไฟมาแล้วไดไม่ทำงานเราก็ ต้องไป ถอดไดครับ เราก็การันตีว่า ไดน่าจะมีปัญหา ในเมื่อในเมื่อไฟมาแล้วไฟจ่ายมาแล้ว แต่ว่าไดไม่ทำงาน ตอนนี้ผมก็ถอดมาแล้วนะครับ ถอดไดออกมาแล้ว แต่ผมจะพามา ดูวิธีรื้อและดูระบบข้างในของไดนะครับ นี่ครับได ไดมันก็จะเป็น ลักษณะจะไม่มีสะพานไฟเหมือนไดพวกไมตี้พวก รุ่นเก่านะครับ มันจะเป็น พวกไดไมตี้นี่มันจะ มีตัวสะพานไฟตัวก้ามปู ตรงนี้แต่ว่ารุ่นนี้มันจะไม่มีครับ มันจะเป็นออโต้ สะพานไฟแบบออโต้ ตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ อันนี้รถรถตัวเองนะครับ ก็ พามาดู เนี่ย มันจะไม่ใช่ว่าจะไปเปลี่ยนก้ามปูอะไรได้นะ ตัวนี้ต้องยกชุด สะพานไฟก็จะเป็นคนละแบบคนละอย่างเลย เดี๋ยวผมจะพามาถอดดูวิธีเปลี่ยน เออ เขาเรียกว่า ฐานนะครับ แปรงถ่านอะ ตัวนี้ แปรงถ่านหมดนะครับ แปรงถ่านตัวนี้มันจะมาเป็นชุดนะครับ มันจะมาเป็นชุดของมัน ไม่ต้องบักกีครับ ซื้อมาเป็นชุดเลย เป็นชุดอย่างนี้ครับ ตัวนี้หมดเกลี้ยงเลย เราก็ต้องถอดสายนี่ก่อนนะครับ ข้างในก็จะเป็น เฟือง จะเป็น เฟืองแบบคล้ายๆ ตัวเดินพวกแมคโครครับ มันจะ เป็นเฟืองจักรยาน มันจะหมุนรอบเลย แปลงถ่านมันจะเป็น แนวตั้งแนวตั้ง เนี่ยแปลงถ่านจะเป็นอย่างนี้ครับ จะอยู่ซองตรงนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนคือเอานี้ออกแล้วใส่อันใหม่ไปแล้ว ตัวนี้วิธีถอดก็ จะมีกิ๊บล็อกตัวนี้ใช้ครีมถ่างเอาใช้ครีมถ่างเอา แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมา ตัวนี้ก็แยกออกมาแล้วก็ เปลี่ยนฐานได้เลย ถอดถอดแค่กิ๊บล็อกตัวนี้กับน็อต น็อตที่จะยึดซองถ่าน น็อตยึดซองถ่านสามตัวแล้วก็ถอดกิ๊บล็อกตัวนี้ แล้วก็ใส่ถ่านไป แล้วก็ล้างทำความสะอาด ตัวนี้ เราจะเช็คไม่ได้ถ้า ถ้ายัง ถ้ายังไม่เปลี่ยนถ่านนะครับมันจะไม่ทำงานถ้าถ้าถ่านถ้าถ่านหมดตัวออโต้ก็จะไม่ทำงาน เหมือนกันนะครับ เราเปลี่ยนสะพานไฟเหมือนตัวเก่าไม่ได้ นี่ก็จะประกอบ ตัวนี้ล้างเรียบร้อยแล้วใส่จาระบีแล้ว สายนี้ก็ต้องหันมาตรงนี้สาย ถ่านนี้จะมาเป็นชุด ชุดละสองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วแต่ร้านด้วย ผมก็ เข้าร้านเดียวครับ ก็ซื้อมาเลย สองร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้ ก็เปลี่ยนแค่ถ่านอย่างเดียวนะครับ ใช้ได้ ตัวนี้นี่เดิมๆรถเลย สามแสนกว่าโลแล้วครับ ตัวนี้ ใช้งานมาสามแสนกว่าโล เดี๋ยวเราจะพามาลองไดนะครับ เราก็จะคีบ เอาแบตเนี้ยลองครับ ทำการพ่วงแบต เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะ ลองครับ ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ก่อนนี่ก่อนที่ก่อนทำนี่ จะไม่มีเสียงป๊อกแป๊กอะไรเลยเงียบเลย บิดสตาร์ทนี่เงียบเลย เพราะว่าถ่านมัน เนี่ย มันหมด หมดจนไม่รู้จะหมดยังไงแล้วมันไม่สัมผัสแล้ว มันไม่ถึงไอตัว ทองแดงทุ่น สรุปแล้วสรุปต้นทุนการซ่อมแล้วก็ ก็มีแค่จาระบีครับที่ซื้อมา จาระบีก็ใช้นิดเดียวนะครับ ก็ต้นทุนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ไม่รวมจาระบีจาระบีใช้นิดเดียว กับน้ำมันเบนซิน ล้างครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝาก กดติดตามชาวดินรถบ้านๆด้วยครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ